ฟิล์ม ธนภัทรให้กำลังใจตงตง ยืนยันว่าช่องไม่ได้ห้ามให้มีความรัก ยังคงเป็นดราม่าที่หลายคนจับตามองสำหรับกรณีการเลิกรากันของพระเอกหนุ่มตงตง กฤษกร และเบสรักวนี ที่หลายคนมองว่าอาจจะจบไม่สวย แถมพ่อฝ่ายหญิงเนี่ยยังออกมาแฉฝ่ายชายว่าเคยง้างมือใส่ลูกสาวด้วย อีกทั้งยังมีข่าวมาว่าต้นสังกัดของฝ่ายชายเนี่ยห้ามคบกัน ล่าสุด ยี่สิบ เมษายน หนุ่มฟิล์ม ธนภัทร ซึ่งเป็นพี่คนสนิทแล้วก็อยู่ในสังกัดเดียวกันกับตงตง ก็ได้ออกมาเปิดใจพูดถึงเรื่องนี้ด้วยว่าตงตงไม่ได้มีมาปรึกษาเรื่องความรักเลย แต่ก็ให้เกียรติการตัดสินใจของทั้งคู่ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง ก็ให้กำลังใจกับทั้งคู่ หนุ่มฟิล์มเนี่ยยังยืนยันว่าทางช่องไม่ได้มีข้อห้ามเรื่องการมีแฟนหรือว่ามีความรักแน่นอน แถมยังให้การสนับสนุนการมีแฟนด้วยซ้ำ เพราะว่าจะได้เรียนรู้แล้วก็สามารถไปใช้กับการทำงานแล้วก็การแสดงได้ ส่วนที่มีภาพไปปาร์ตี้กับตงตง แล้วก็พระเอกร่วมช่องคนอื่นๆ หนุ่มฟิล์มได้ชี้แจงว่าก็มีปาร์ตี้กันบ้าง แต่ก็นานมากแล้ว บวกกับช่วงโควิดก็เลยไม่ค่อยได้ไปปาร์ตี้กันแล้ว